สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการฟังเพื่อผ่อนคลาย เราไปฟังเนื้อหาในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ กับเรื่องบอสอัจฉริยะ ตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก การมาเยี่ยมของนายท่านเชิง หนึ่ง หลัวซิ่วเอินมองกลับไปที่หงไปจาง เท่าหง ฉันพูดแล้วว่าพวกเราไม่ได้มาที่นี่วันนี้เพื่อพูดคุยเรื่องงาน ถ้าไม่ใช่เป็นเพราะว่าบางเคสที่ผมถืออยู่ก็คงไม่ต้องรบกวน ไม่ทราบว่าพวกคุณพอจะให้คำแนะนำผมได้บ้างหรือเปล่า หงไปจางมองพวกเขาด้วยสายตาวิงวอน เพราะว่าต้องการความช่วยเหลือ หน้าตาของคนแก่อย่างเขาไม่มีความสำคัญอีกต่อไป เฉิงอี้มองดูหงไปจางอยู่ชั่วขณะ เรากำลังรอใครสักคนอยู่ ค่อยดูกันอีกทีเมื่อถึงตอนนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเฉิงอี้ที่จะได้เห็นหงไปจางรอคอยพวกเขาแบบนี้ ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าพวกเขารอคอยอยู่ที่หน้าหอผู้ป่วยในตอนนี้ ก็ไม่มีอะไรทำอยู่ดี หลัวซิ่วเอินมองไปที่หอผู้ป่วยอย่างไม่ยินยอม ก่อนที่พวกเขาจะไปยังห้องทำงานของหงไปจาง ไม่นานหลังจากนั้น หยูซีกับจ่ายวินเชิงก็มา ในเวลานี้ มีเพียงเจียนยูหมินเท่านั้นที่อยู่กับเจียนอี้หลิงในหอผู้ป่วย เหวินนวลนั้นถูกย่าเจียนเรียกไปคุยด้วย ดูเหมือนว่าย่าเจียนมีอะไรที่ต้องการจะพูดกับลูกสะใภ้คนโตของตัวเองตามลำพัง ทันทีที่หยูซีเดินเข้ามา เขาก็เห็นเจียนยูหมินหัวเราะพูดคุยกับเจียนอี้หลิง ในเวลานี้ เจียนยูหมินนั้นดูแลตัวเองเรียบร้อย สะอาด สดใส และหล่อเหลา หยูซีชะงัก ไม่ใช่ว่าชายคนนี้เป็นไอดอลสมาชิกของบอยแบนด์หรือยังไง หยูซีไม่สามารถจำชื่อของชายคนนี้ได้ แต่เขาก็ประทับใจไปกับรูปร่างหน้าตาของอีกฝ่าย ดูเหมือนว่าเขาจะจำผลการประเมินของชายคนนี้จากอินเทอร์เน็ตได้ว่า หน้าตาดี เสียงดี ความสามารถในการร้องดี และมีความสามารถในการเต้นที่น่ายกย่อง นี่ถือว่าเป็นการประเมินที่สูงมากในบรรดาไอดอล เทพหลิง นี่มันเกิดอะไรขึ้น เขายังจำได้ว่าครั้งสุดท้ายที่พวกเขาไปหาจี้หมิงนั้น เทพหลิงมองไปยังวงบอยแบนด์ด้วยท่าทางตื่นตะลึง ตอนนี้คนทั้งสองนี้ดูเหมือนจะรู้จักกันเป็นอย่างดี และความใกล้ชิดของพวกเขาก็ดูเหมือนจะเกินกว่าความเป็นเพื่อนทั่วไป ตามความเข้าใจที่หยูซีมีต่อเจียนอี้หลิงระหว่างช่วงเวลานี้ เจียนอี้หลิงไม่ชอบที่จะให้คนอื่นสัมผัสตัวของเธอ ถ้ามีคนเข้าไปใกล้เธอเกินไป เธอก็จะถือโอกาสถอยเว้นช่องว่างระหว่างตัวเธอกับคนผู้นั้น แต่การที่สามารถอยู่ห่างจากเจียนอี้หลิงได้ในระยะ ยี่สิบ เซนติเมตรนั้น ความสัมพันธ์นี้เกิน เกินไปแล้ว เมื่อหยูซีมองไปยังเจียนอี้หลิงกับเจียนยูหมิน พวกเขาก็มองกลับมาที่เขาเช่นเดียวกัน หยูซีจำเจียนยูหมินไม่ได้ เช่นเดียวกันเจียนยูหมินก็จำหยูซีไม่ได้เหมือนกัน เจียนยูหมินเป็นคนที่ใช้เวลาน้อยมากที่บ้านเก่าในบรรดาเด็กๆของตระกูลเจียน และเพราะว่าการเลือกอาชีพของเขา เจียนยูหมินไม่ได้กลับมาที่เมืองเหิงหยวนเป็นเวลาหลายปี เขาและหยูซีไม่ได้เห็นอีกฝ่ายมาเป็นเวลานานมาก จ่ายวินเชิงเดินตามเข้ามาจากด้านหลัง และเมื่อเห็นสถานการณ์ในหอผู้ป่วย เขาก็ยิ้มเย้ย ดูเหมือนว่ายังไม่ถึงเวลาที่นายท่านผู้นี้ควรมาใช่ไหม หยูซียิ้มรับและกล่าวว่า ผมไม่คาดคิดว่าจะเห็นดาราดังในหอผู้ป่วยของเทพหลิง จากนั้นเขาก็วางของเยี่ยมในมือของเขาลงบนโต๊ะกาแฟที่อยู่ข้างตัว เสี่ยวหลิง สองคนนี้เป็นใครกัน เจียนยูมินถามเจียนอี้หลิง เพื่อน ทันทีที่เจียนอี้หลิงพูด หยูซีกับจ่ายวินเชิงก็รู้สึกได้ว่า เธอนั้นอ่อนแอกว่าปกติ โอ้ เพื่อนของเสี่ยวหลิงนี่เอง พวกนายมาเยี่ยมเสี่ยวหลิงใช่ไหม นั่งลงก่อนสิ เจียนยูมินทักทายหยูซีและจ่ายวินเชิงด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าแบบมาตรฐานเป็นทางการ สุขภาพของเสี่ยวหลิงเป็นยังไงบ้าง ผมได้ยินว่าเธอเป็นโรคลำไส้อักเสบ หยูซีถามถึงอาการของเจียนอี้หลิง ช่วงเวลานี้ ผมก็ได้แต่ป้อนเธอด้วยโจ๊กลูกเดือย เจียนยูหมินตอบ ป้อนเธอ สองคำนี้น่าสนใจจริงๆ หยูซีคิดในใจ ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ระหว่างชายคนนี้กับเทพหลิงจะไม่ธรรมดาจริงๆ จ่ายวินเชิงก้าวยาวๆสองสามก้าวไปที่โซฟาจากนั้นก็นั่งลง เจียนยูหมินลีตา รู้สึกว่าจ่ายวินเชิงค่อนข้างจะหยิ่งยโส ดูไม่เป็นมิตร จ่ายวินเชิงมองไปยังเจียนอี้หลิงที่อยู่บนเตียงและกล่าวว่า ครั้งที่แล้วเธอไม่ยอมให้ฉันกินโน่นกินนี่ ตอนนี้เป็นตาของเธอที่จะไม่ได้กินอะไรบ้างแล้วใช่ไหม ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบหก ในตอนนี้ก็ดูเหมือนกับว่าจ่ายวินเชิงนั้นจะหึงเจียนอี้หลิงนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mad Fiction ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด การมาเยี่ยมของนายท่านเชิง สอง คำพูดของจ่ายวินเชิงนั้นเหมือนกับการย่อหยันในความเจ็บป่วยของเจียนอี้หลิง ยูซีคิดในใจ นายท่านเชิงรีบมาหาเทพหลิง เพื่อที่จะแก้แค้นเทพหลิงที่ไม่ยอมให้เขากินเนื้อเมื่อครั้งก่อนนั้น นายก็ยังกินไม่ได้ในตอนนี้เหมือนกัน เจียนอี้หลิงโต ถ้าฉันต้องการกิน เธอก็ควบคุมฉันไม่ได้หรอกนา ยังกินไม่ได้ น้ำเสียงของเจียนอี้หลิงนั้นเข้ม แต่เสียงของเธอยังคงนุ่มนวลและมุ่งมั่น ไม่มีความแตกต่างระหว่างไม่ฟังคำแนะนำของแพทย์เมื่อตอนที่ป่วย ก็การหาที่ตาย สถานการณ์ของจ่ายวินเชิงนั้นสามารถทำให้แพทย์ที่รักษาเขานั้นโกรธจนตายได้ ตามความเป็นจริงแล้ว จ่ายวินเชิงในหนังสือต้นฉบับนั้น เป็นคนที่มีปัญหาอย่างมาก และเขาไม่เคยใส่ใจชีวิตของตนเองอย่างจริงจัง เธอยังดูแลตัวเธอเองให้ดีไม่ได้เลย แล้วคิดที่จะมาดูแลนายท่านคนนี้งั้นเหรอ หยูซีฟังอยู่ด้านข้าง รู้สึกถึงทัศนคติที่จ่ายวินเชิงมีต่อเจียนอี้หลิงแตกต่างไปอยู่บ้างในวันนี้ ฉันไม่ได้ตั้งใจป่วย แต่นายตั้งใจ เจียนอี้หลิงโต้กลับด้วยเสียงเบา เจียนยูหมินไม่พึงพอใจกับทัศนคติของจ่ายวินเชิงที่พูดกับเจียนอี้หลิง จึงยับยั้งการสนทนาระหว่างพวกเขา นี่นาย น้องสาวของฉันบอกนายให้ดูแลอาหารการกินเพื่อประโยชน์ของตัวของนายเอง ถ้านายไม่ฟังก็ลืมมันไปเสีย และทำให้เหมือนกับว่าน้องสาวของฉันกังวลเกินไป น้องสาวเหรอ เอ๋ ยูซีมีสีหน้าประหลาดใจ น้องสาวของคุณเหรอ คุณเป็นใครกัน ทำไมผมถึงจำไม่ได้ว่าตระกูลเจียนมีดาราดัง แล้วนายเป็นใคร ทำไมนายถึงดูเหมือนจะคุ้นเคยกับตระกูลเจียน เจียนยูหมินมองไปยังยูซีอีกครั้ง ผมคือยูซี บ้านผมอยู่ติดกับบ้านตระกูลเจียน ผมรู้จักทุกคนในตระกูลเจียนเกือบทั้งหมด นายคือยูซีอย่างนั้นเหรอ เจียนยูหมินมองสำรวจทั่วตัวของยูซีทันทีที่ได้ยินคำพูดของเขา จากนั้นเขาก็ทำการเปรียบเทียบกับยูซีในความทรงจำของเขาอย่างระมัดระวัง ดูเหมือนว่าจะคล้ายคลึงกับเจ้าเด็กน้อยยูซีนั้นจริงๆ แล้วคุณเป็นใคร ยูซีถามอีกครั้ง เจียนยูหมิน หลังจากที่ยืนยันว่าอีกฝ่ายนั้นคือยูซี เจียนยูหมินจึงเปิดเผยตัวตนของตนเอง โอ้ พี่ชายใหญ่ของยูเจีย ยูซียังคงจำชื่อนี้ได้ พี่ชายใหญ่ของเจียนยูเจีย เขาจะลืมชื่อนี้ไปได้อย่างไรกัน ผมกำลังจะพูดว่าทำไมเทพ น้องสาวอี้หลิงจึง กลับกลายเป็นพี่ใหญ่ยูหมินนี่เอง ตอนนี้เมื่อสถานการณ์คลี่คลาย จึงไม่ประหลาดที่ทำไมเขาจึงสามารถป้อนโจ๊กและสนิทสนมกับเธอได้ ในเมื่อเขาเป็นพี่ชายของเธอ หลังจากที่รู้ถึงตัวตนของอีกฝ่ายแล้ว ยูซีกับเจียนยูหมินก็เริ่มสนิทสนมกลมเกลียวกันมากขึ้น แล้วเขาเป็นใครกัน เจียนยูหมินเลตาไปยังจ่ายวินเชิง ชายคนนี้แตกต่างจากยูซี เขาเป็นเพื่อนของผม ตอนนี้อาศัยอยู่ที่บ้านของผม และเขาก็รู้จักน้องสาวอี้หลิงเป็นอย่างดี ปกติพวกเรามีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน ยูซีไม่รู้ว่าจะแนะนำตัวจ่ายวินเชิงได้อย่างไร การแนะนำตัวเขาไปตรงๆนั้น ดูเหมือนว่าจะไม่เหมาะเท่าไหร่นัก ยิ่งไปกว่านั้น นายท่านเชิงไม่ชอบให้ผู้คนมาใกล้ชิดสนิทสนมกับเขาไปทั่ว แม้ว่ายูซีจะพูดไปแบบนั้น แต่ความระมัดระวังที่เจียนยูหมินมีต่อจ่ายวินเชิงนั้นก็ยังไม่หมดไปเสียทีเดียว แต่อย่างไรก็ตาม ทัศนคติที่เขามีนั้นก็ค่อนข้างดีขึ้นกว่าแต่ก่อน ยูซียิ้มและกล่าวกับจ่ายวินเชิงว่านายท่านเชิง พวกเรามาวันนี้เพื่อที่จะมาเยี่ยมน้องสาวอี้หลิง ในเมื่อน้องสาวอี้หลิงยังคงป่วยอยู่ ดังนั้นได้โปรดเลิกเล่นหยอกล้อกับเธอ พี่ชายของเธอยังคงมองดูอยู่ เข้าใจไหม ดูจากทัศนคติของเจียนยูหมินสิ เขาเกือบจะมองว่านายท่านเชิงเป็นพวกคนเลวแล้ว แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าทำไมทัศนคติของนายท่านเชิงที่มีต่อเทพหลิงจึงแตกต่างออกไปจากทุกวันสำหรับในวันนี้ก็ตาม ได้ จ่ายวินเชิงยอมรับ สาธุ ยูซีนึกในใจ เจียนอี้หลิงย้ำกับจ่ายวินเชิงอีกครั้ง นายห้ามกินตามอำเภอใจ ตกลง จ่ายวินเชิงพันเปลี่ยนแปลงทัศนคติ และหยุดต่อสู้กับเจียนอี้หลิง กลับมาเป็นว่านอนสอนง่าย เขาเอนตัวลงไปบนโซฟาเปลี่ยนไปเป็นขี้เกียจ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ในตอนนี้พอจ่ายวินเชิงได้รู้ว่า เจียนยูหมินเป็นพี่ชายของเจียนอี้หลิง เขาก็ได้เปลี่ยนการแสดงออกในทันทีเลยนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mad Fiction ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปด การมาเยี่ยมของหยูเจีย เฉิงอี้ หลัวซิ่วเอิน และหงไปจางกลับคืนมายังหอผู้ป่วยของเจียนอี้หลิง หลังจากที่ปรึกษากันถึงปัญหาเรื่องงานแล้ว เมื่อพวกเขาเข้าประตูไป ก็พบว่ามีชายเพิ่มขึ้นมาอีกสองคนภายในห้องนั้น หากจะพูดถึงรูปร่างหน้าตาแล้ว ชายคนที่นั่งขี้เกียจอยู่บนโซฟานั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าดาราดังเจียนยูหมินเลยแม้แต่น้อย อย่างไรก็ตาม สายตาของหลัวซิ่วเอินนั้นเพียงจับจ้องไปยังร่างของเจียนยูหมิน หลังจากที่เจียนยูหมินทำความสะอาดร่างกายแล้ว ก็ยิ่งดูดีกว่าตอนที่อยู่ในโปสเตอร์ด้วยซ้ำไป เมื่อไอดอลอยู่ตรงหน้าของเธอแล้ว ใบหน้าของหลัวซิ่วเอินก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้น และรอยยิ้มของเธอก็ไม่อาจที่จะควบคุมเอาไว้ได้ พี่สาวเอิน ถือโอกาสนี้ถ่ายรูปคู่เลย ถ่ายรูปคู่เลย เฉิงอี้เตือนหลัวซิ่วเอินข้างหูของเธอ พี่สาวเอินตอนที่ไม่มีจิตใจเด็กสาวนั้นน่ากลัวแล้ว แต่ตอนที่พี่สาวเอินมีจิตใจของเด็กสาวนั้นน่ากลัวยิ่งกว่า ความคิดอ่านของเธอก็เชื่องช้า ใช่ ถ่ายรูป หลัวซิ่วเอินรีบตรงไปถ่ายรูปคู่กับเจียนยูหมิน คราวนี้เจียนยูหมินไม่ได้ปฏิเสธ และให้ความร่วมมือกับหลัวซิ่วเอินเป็นอย่างดี หลังจากที่ได้ถ่ายรูปคู่กับไอดอลหลายรูปแล้ว หลัวซิ่วเอินก็มองไปยังภาพถ่ายที่อยู่ในโทรศัพท์ด้วยความพึงพอใจอย่างล้นเหลือ พี่สาวได้ถ่ายรูปคู่กับไอดอล พี่สาวได้ถ่ายรูปคู่กับไอดอลด้วยล่ะ หลัวซิ่วเอินโอ้อวดกับเฉิงอี้ เฉิงอี้มองดูอย่างเสียไม่ได้ โชคยังดี หลัวซิ่วเอินไม่ได้มีหัวใจเด็กสาวมากนัก ถ้าหากว่ามีมากกว่านี้ เขากลัวว่าหัวใจของเขาจะทนรับไม่ไหว หลังจากเลิกเรียนแล้ว เจียนยูเจียก็มาที่โรงพยาบาลเช่นเดียวกัน เขาหิ้วถุงมาด้วยพวงใหญ่ น้องสาวอี้หลิงเป็นยังไงบ้าง ยาพูดว่าน้องเป็นไข้กับลำไส้อักเสบด้วย ปวดท้องไหม เจียนอี้หลิงส่ายหน้า ไม่ปวด น้องโกหก ยาพูดว่าน้องเป็นไข้ตั้งแต่ตอนเที่ยงคืน แล้วลำไส้อักเสบต้องทำให้ปวดท้องอยู่แล้ว น้องไม่พูด น้องไม่ได้มาโรงพยาบาลจนกระทั่งย่าไปเจอเข้าเมื่อตอนเช้า เจียนยูเจียรู้สึกไม่สบายใจเมื่อคิดถึงเรื่องนี้ แต่เมื่อมองไปที่หน้าของน้องสาวตัวเองแล้ว เขาก็ทนที่จะพูดเรื่องนั้นกับเธอต่อไปอีกไม่ได้ ว่าแต่น้องสาวอี้หลิงได้กินอะไรบ้างหรือยัง พี่ซื้ออาหารอร่อยๆมาให้น้องหลายอย่างเลย เกือบทั้งหมดที่เจียนยูเจียถือไว้ในมือนั้นล้วนเป็นของกิน โป๊ก เจียนยูหมินที่ยืนอยู่ข้างเตียง เขกกะโหลกเจียนยูเจีย แก ไอ้โง่ เสี่ยวหลิงเป็นลำไส้อักเสบ กินอะไรมั่วซั่วไม่ได้ ทำไมแกต้องซื้อของอะไรมามากมาย นายต้องการเห็นเสี่ยวหลิงปวดท้องหรือยังไง เจียนยูเจียซึ่งได้รับรู้แล้วว่าตัวเองทำผิดไป ได้กล่าวด้วยความคับแค้นใจว่าพี่ใหญ่ผมซื้อมาผิดก็จริงแต่พี่ไม่จำเป็นต้องเขกหัวผมก็ได้ใช่ไหม งั้นนายก็เอาชนะฉันให้ได้ก่อน พี่พูดว่าผมโง่เหรอเห็นชัดว่าพี่นะพักอยู่กับน้องสาวอี้หลิง แต่ทำไมพี่ถึงสังเกตไม่ออกว่าน้องสาวอี้หลิงไม่สบาย เห็นชัดว่าพี่นะโง่กว่าผมเจียนยูเจียไม่ยอมแพ้และโต้กลับเจียนยูหมินเจ้าเด็กเลวนายคันเนื้อคันตัวอีกแล้วละสิต้องการออกไปต่อยกันข้างนอกไหมเจียนยูหมินนั้นคุ้นเคยกับการต่อสู้กับน้องชายทั้งสองของเขา และเจียนยูเจียก็มักจะถูกพี่ชายทั้งสองเตะเป็นประจำเอาสิมาเลยผมอายุสิบเจ็ดปีแล้วตอนนี้ผมต้องไม่แพ้แน่ถ้าต่อยกับพี่ตอนนี้ เจียนยูเจียไม่สามารถที่จะยอมแพ้ง่ายดายเกินไป เจียนอี้หลิงยังคงดูอยู่เมื่อตอนที่เขาเป็นเด็กเจียนยูเจียไม่สามารถต้านทานความรักจากพี่ชายของเขาได้ ก้นน้อยๆของเขามีไว้เพื่อให้พี่ชายเตะเล่นเท่านั้นตอนนี้เขาโตขึ้นแล้วสถานการณ์ไม่จำเป็นต้องเหมือนเดิมอีกต่อไปได้สิให้พี่ชายใหญ่ดูหน่อยว่า นายโตขึ้นมาเท่าไหร่แล้วในช่วงเวลาหลายปีนี้เจียนยูหมินเริ่มม้วนแขนเสื้อ ดูเหมือนว่าพี่น้องสองคนนี้พูดว่าพวกเขาจะออกไปต่อยกัน เจียนยูเจียกำลังจะลุกขึ้นแต่ก็พบว่ามีมือเล็กๆจับชายเสื้อของเขาไว้ อย่าตีกัน เสียงของเจียนอี้หลิงนั้นค่อนข้างจะแหบแห้งอยู่บ้าง แต่น้ำเสียงนั้นก็ยังคงมั่นคงและมือของเธอก็ยึดไว้แน่น เจียนอี้หลิงไม่รู้ว่าพี่น้องสองคนนี้พูดเล่นกัน คิดว่าพวกเขาจะไปต่อยกันจริงๆดังนั้นเธอจึงใช้มือดึงเสื้อไว้แน่น เจียนยูเจียเปลี่ยนคำพูดกล่าวกับเจียนยูหมินว่าในเมื่อน้องสาวอี้หลิงไม่ยอมให้สู้กัน ผมก็จะยอมให้พี่ไปก่อนในวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ในตอนนี้ก็ทำให้เห็นเลยนะครับว่า บรรดาพี่ชายของเจียนอี้หลิงนั้นยอมเธอมากขนาดไหน แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้นเราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับไปฟังกันครับ ช่อง Mad Fiction ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ยูมินให้กำลังใจอยู่เจียเจียนยูเจียนั้นจริงๆแล้วก็กลัวอยู่บ้างไม่ว่าอย่างไรเขานั้นก็ไม่เคยชนะเจียนยูมินได้เลยนายโชคดีนะเอาไว้ฉันค่อยต่อยนายใหม่คราวหน้า เจียนยูมินยังคงต้องการจะต่อยเจียนยูเจียหลังจากนั้นชั่วขณะเจียนยูมินก็หาข้ออ้างพาเจียนยูเจียออกไปข้างนอกได้ พี่ชายน้องชายเริ่มพูดคุยกันที่สุดปลายของทางเดิน แม่ไม่มาด้วยเหรอเจียนยูมินถามเจียนยูเจีย เขาคิดว่าคงจะได้พบกับแม่และพวกเขาสองคนก็อาจจะมีปากเสียงกันอีกครั้งไม่ แม่เพียงแค่โทรบอกคนขับรถให้รับผมมาโรงพยาบาลหลังจากโรงเรียนเลิก เหอเยี่ยนไม่มาและเธอก็ไม่ต้องการที่จะทะเลาะกันกับเจียนยูมินต่อหน้าย่าเจียน เหอเยี่ยนต้องการหน้าตา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตอนอยู่ต่อหน้าย่าเจียน ในเมื่อเธอแต่งเข้าสู่ตระกูลเจียน เธอจึงพยายามอย่างหนักเพื่อสิ่งเหล่านี้เธอมีความขัดแย้งกับบรรดาลูกชายของเธอ แต่เธอก็จะไม่นำเอาความขัดแย้งนั้นไปถึงย่าเจียน ความคืบหน้าของนายในฐานะนักมายากลเป็นยังไงบ้างตอนนี้ เจียนยูมินรู้ว่าน้องชายคนเล็กของเขานั้นมีความฝันของตนเอง และมีสิ่งที่เขาต้องการจะทำ แม่ไม่เห็นด้วย ผมไม่รู้ เจียนยูเจียยังสับสนกับเรื่องนี้อยู่เช่นเดียวกัน เจียนยูมินตบไหล่ของเจียนยูเจีย อย่าคิดมาก เพียงแค่ทำในสิ่งที่นายชอบจริงๆ เมื่อตอนที่นายจบจากโรงเรียนมัธยม ให้เลือกมหาวิทยาลัยที่อยู่ไกลๆบ้าน พี่รองของนายกับฉันจะให้ความสนับสนุนด้านการเงินกับนายเอง นายควรมั่นใจที่จะทำในสิ่งที่นายต้องการจะทำ อย่ากังวลให้มากนัก แม่พูดว่า ครอบครัวเราไม่สามารถสืบทอดบริษัทได้หากว่าไม่มีใครเลย พี่กับพี่รองได้ทำในสิ่งที่พวกพี่ต้องการทำ ส่วนผม แน่นอนว่าเจียนยูเจียต้องการทำสิ่งที่เขาต้องการทำเช่นเดียวกัน แต่เขาก็ไม่สามารถเพิกเฉยความคิดของแม่ของเขาได้อย่างเต็มที่นัก จริงๆแล้ว เขาไม่ต้องการที่จะเห็นแม่ของเขารู้สึกเศร้าใจ ทำไมนายต้องกังวลกับการสืบทอดบริษัทหรือไม่สืบทอดบริษัท ตระกูลเจียนยังไม่ได้แยกจากกันออกไปสักหน่อย พ่อกับลุงทั้งคู่ก็จัดการบริษัทตระกูลเจียนด้วยกัน เมื่อถึงเวลา บริษัทก็จะถูกส่งต่อให้กับหยุนเฉิง พวกเราก็ได้รับเป็นหุ้น และปล่อยให้เขาทำงาน และจ่ายเป็นเงินปันผลให้กับพวกเรา นายก็ไม่จำเป็นต้องเข้าไปบริหารจริงไหม เจียนยูเจียเข้าใจความจริงข้อนี้ และพ่อของเขาก็พูดแบบเดียวกัน แต่แม่ของพวกเขาไม่เห็นด้วย เจียนยูหมินลูบหัวของเจียนยูเจียอีกครั้ง แม่ก็เป็นคนแบบนั้นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องทำตามเธอ ในเรื่องทางเลือกของชีวิต ถ้านายบีบบังคับตัวนายเองให้ไปตามเส้นทางที่เธอวางแผนไว้ให้กับนาย นายก็จะต้องมีแต่ช่วงชีวิตที่ปวดร้าว ขอบคุณพี่ชาย การให้กำลังใจของเจียนยูหมินนั้นทำให้เจียนยูเจียได้ตระหนักรู้และเกิดความกล้าขึ้นมามากยิ่งขึ้น เจ้าเด็กโง่ มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องพูดขอบคุณพี่ชายของตนเอง ฉันจะคอยดูนายแสดงบนเวที อย่าลืมส่งตั๋วมาให้พี่ชายของนายคนนี้ด้วยล่ะ ครับ เจียนยูเจียพยักหน้ารับรองแข็งขัน พี่น้องสองคนกลับคืนมายังหอผู้ป่วยของเจียนอี้หลิงหลังจากที่พูดคุยกันแล้ว เจียนยูเจียได้พูดจาล้อเล่นกับเจียนอี้หลิงอีกสักพักก่อนที่จะจากไป เขายังคงต้องไปโรงเรียนต่อในวันพรุ่งนี้ และไม่สามารถอยู่ได้อีกนานนัก เจียนยูเจียกลับไปที่บ้าน และพบกับเหอเยี่ยน และเพียงพูดคุยกันเรื่องสภาพร่างกายของเจียนอี้หลิงเท่านั้น แน่นอนว่าเหอเยี่ยนไม่สนใจอะไรเท่าไหร่กับสภาพร่างกายของเจียนอี้หลิง เธอขอให้เจียนยูเจียเดินทางไปในครั้งนี้ ก็เพื่อที่จะได้มีคำอธิบายเวลาพบหน้าย่าเจียน ยังมีอีกอย่าง ยูเจีย มีปัญหากับคอมพิวเตอร์ของแม่ ช่วยตรวจดูมันให้แม่หน่อยสิ เหอเยี่ยนไม่ได้เชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์เหมือนกับลูกชายของเธอ ผมดูให้ เจียนยูเจียวางของส่วนตัวของเขาลง และตรงไปยังห้องทำงานของเหอเยี่ยน หลังจากที่ขึ้นไปที่ชั้นบน เจียนยูเจียก็ได้เพียงแต่ทำการติดตั้งระบบให้กับเหอเยี่ยนใหม่ การติดตั้งระบบใหม่นั้นต้องใช้เวลาอยู่บ้าง เจียนยูเจียที่กำลังเบื่อ จึงเปิดฟังเพลงจากกล่องดนตรีบนโต๊ะคอมพิวเตอร์ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ หนึ่งร้อยสี่ สิบเก้า ในตอนนี้คนเป็นพี่อย่างเจียนยูหมินนั้นก็ได้ให้กำลังใจคนเป็นน้องอย่างเจียนยูเจียให้ทำตามความฝันของตัวเองนะครับ และคนเป็นพี่อย่างเจียนยูหมินนั้นจะสนับสนุนทุกอย่างเองแล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้นเราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบ เจียนยูเจียพบวิดีโอ หนึ่ง กล่องดนตรีนี้มีความหมายเป็นพิเศษต่อแม่ของเขามันอยู่ที่นั่นมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว ดูเหมือนว่ามันจะถูกทิ้งไว้ให้แม่ของเขาจากปู่ที่เสียไป เมื่อเขาเปิดลิ้นชักเล็กๆของกล่องดนตรี ยู เอส บี Flash Drive ก็หล่นออกมา เจียนยูเจียหยิบ ยู เอส บี Flash Drive ขึ้นมาด้วยความอยากรู้ ในยามนั้นเมื่อเจียนยูเจียมีความสงสัยเกี่ยวกับ ยู เอส บี Flash Drive ดังนั้นเขาจึงเสียบมันเข้าไปในคอมพิวเตอร์อีกเครื่องที่อยู่ข้างตัว หลังจากเปิดดูแล้ว เขาก็พบว่ามันมีวิดีโอเพียงหนึ่งไฟล์ในนั้นทันทีที่วิดีโอเปิดขึ้นเจียนยูเจียก็ต้องตกตะลึงคนที่อยู่ในวิดีโอนั้นก็คือเจียนอี้หลิงกับเจียนหยุนนาวพวกเขาทะเลาะกันอยู่ด้านบนของบันได ทั้งสองทะเลาะกันอยู่อย่างนั้นจากนั้นฉับพลันก็มาถึงจุดที่เจียนหยุนนาวตกลงจากบันได เจียนยูเจียเห็นชัดว่าเจียนหยุนนาวนั้นตกลงมาจากบันไดด้วยตัวของตัวเองโดยมีเจียนอี้หลิงพยายามที่จะดึงเขาแต่ก็ไม่มีเวลาพอที่จะจับเขาได้ทัน เจียนยูเจียตกใจเป็นอย่างมากขณะที่มองไปยังหน้าจอคอมพิวเตอร์จนไม่รู้ว่าควรจะทำอะไรดี แกทำอะไรนะ เหอเยี่ยนเดินมาและเห็นว่าสิ่งที่เจียนยูเจียกำลังดูอยู่ก็คือวิดีโอกล้องวงจรปิดที่เธอเก็บซ่อนไว้ เธอรีบตรงเข้ามาและถอด ยู เอส บี Flash Drive ออกจากคอมพิวเตอร์ใครอนุญาตให้แกขยับของของฉัน เหอเยี่ยนตะโกนใส่เจียนยูเจียอย่างโกรธเคือง เหตุผลที่ทำไมเหอเยี่ยนยังเก็บวิดีโอไว้ก็เพื่อเอาไว้ข่มขู่เจียนหยุนเน่าในอนาคต หากเหตุการณ์นี้สร้างความเสียหายให้กับเจียนอี้หลิงได้มากเท่าไหร่ เมื่อตอนที่เธอแสดงวิดีโอในมือของเธอนี้ให้กับเจียนหยุนเน่าในอนาคต เจียนหยุนเน่าก็จะต้องรู้สึกผิดมากขึ้นเท่านั้น แต่เจียนหยูเจียกลับเห็นเหตุการณ์นี้เสียก่อนแม่ วิดีโอนี้สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเจียนอี้หลิง เอาวิดีโอนี้มาให้ผม ผมจะเอาไปแสดงให้กับลุงกับพวกพี่ๆผมต้องการให้พวกเขารู้ว่าน้องสาวอี้หลิงนั้นบริสุทธิ์สีหน้าของเจียนหยูเจียนั้นปะปนไปด้วยความตื่นเต้นและความกระวนกระวาย เหอเยี่ยนบีบ ยู เอส บี Flash Drive ในมือของตนเองไว้แน่น และทำตนเองให้เยือกเย็นลง หยูเจีย วิดีโอนี้แม่ให้แกไม่ได้อย่าว่าแต่จะให้ลุงของแกเลย เหอเยี่ยนลดเสียงลง สีหน้าของเธอเย็นชา ทำไม เจียนยูเจียไม่เข้าใจ ไม่มีเหตุผล เรื่องนี้จบแค่นี้ แกต้องทำเหมือนกับว่าแกไม่เห็นวิดีโอนี้ในวันนี้ ในเมื่อวิดีโอนี้สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของน้องสาวอี้หลิง ผมจะทำเป็นเหมือนกับไม่เห็นมันได้ยังไง แม่ แม่กำลังทำอะไรอยู่เหรอ เจียนยูเจียไม่สามารถเข้าใจพฤติกรรมของแม่ของตัวเอง ไม่ต้องกังวลเรื่องพวกนี้มากนัก แกเพียงแค่เชื่อฟังที่แม่พูด ผมไม่ฟังผมขอร้องล่ะแม่เอาวิดีโอมาให้ผม พวกเราเอาวิดีโอนี้ไปเปิดให้ลุงกับคนอื่นๆดูกัน เจียนยูเจีย ฉันเป็นแม่แกนะ ทำไมแกไม่เข้าใจในสิ่งที่แม่พูด ผมไม่เข้าใจ ผมไม่ต้องการเข้าใจ ทำไมแม่จึงทำอะไรประเภทนี้ นี่จะทำให้แม่ได้ดีอะไร น้องสาวอี้หลิงไม่เคยทำร้ายเรา อีกทั้งครอบครัวของลุงก็ไม่เคยทำร้ายเราเหมือนกัน วิดีโอนี้เห็นได้ชัดว่า สามารถช่วยพวกเขาได้จริงๆ แต่แม่กลับต้องการซ่อนมันไว้ ผมไม่เข้าใจจริงๆ เจียนยูเจียคำราม ตาของเขานั้นแดง น้ำตาคลออยู่ในเบ้า นี่เป็นครั้งแรกที่เขาพูดกับแม่ของตัวเองแบบนี้ ไม่ว่าเขากับแม่ของเขานั้นจะมีแผนการในอนาคตที่แตกต่างกันมากมายเพียงใดก็ตาม พวกเขาก็ไม่เคยทะเลาะกันรุนแรงขนาดนี้ นี่เป็นแม่ของเขา แม่ผู้ให้กำเนิดเขา และเขาก็นับถือและรักเธอเสมอ ถึงแม้ว่าบางครั้งเธอจะใช้อำนาจหรือบางครั้งเธอจะเข้มงวดกับการกระทำของเขาก็ตาม เขาก็ไม่เคยที่จะบ่นว่าเธอ แต่ตอนนี้สิ่งที่เธอทำนั้น ไม่สามารถทำให้เขาเข้าใจและยอมรับได้ เหอเยี่ยนตะโกนด้วยเสียงดังพอกัน ครอบครัวของลุงแกยังไม่ได้ทำร้ายเราในตอนนี้ แต่แกสามารถรับประกันได้ไหมว่า มันจะไม่เกิดขึ้นในอนาคต ปู่ย่าของแกลำเอียงเอาอกเอาใจเจียนอี้หลิงมากแค่ไหน แกไม่เห็นเหรอ ไม่เพียงแต่เจียนอี้หลิง พวกเขายังมีตัวแหกคอกอย่างเจียนยุนเฉิงอีกด้วย ในอนาคต ธุรกิจของตระกูลเจียนจะต้องตกเป็นของพวกเขา และก็จะไม่มีอะไรเหลือไว้ให้กับพวกเรา ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบ ในตอนนี้เจียนยูเจ๋ก็ได้พบความจริงที่ว่า แม่ของเขาแอบเก็บซ่อนคลิปวิดีโอเพื่อที่จะทำสิ่งไม่ดีนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราก็ต้องไปติดตามฟังกันต่อไปนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนะครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน สามารถสนับสนุนทางช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณา หรือว่ากด Super Thanks ให้กับทางช่องก็ได้นะครับ และในตอนนี้นะครับ ทางช่องก็ได้มีสเปรย์สมุนไพรที่ช่วยลดอาการบวม อาการอักเสบ และหยุดทุกอาการปวด เพียงแค่ฉีดก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอนวดละครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากที่รับฟังคลิปนี้จบแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง สามร้อย ไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ให้เกิน สามสิบ คอมเมนต์ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ถึง คลิปต่อไปอาจจะยังไม่มาก็ได้นะครับ แล้วพบกันที่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ